สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว TMN ทุกท่านครับ คืนนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ พี่เขามีชื่อว่าดาเลนอาเบครับ อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ พี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของซูซูกิครับ และมีความคิดที่ว่าคนที่รักมอเตอร์ไซค์มาทั้งชีวิตครับ ควรจะได้จากไปอย่างมีสไตล์ครับเพื่อนๆ ตามความหลงใหลของตัวเองครับ พี่ดาเลนนะครับจึงได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกครับ ที่ไม่เหมือนใครครับเพื่อนๆ นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์รับส่งศพครับเพื่อนๆ ที่ทำจาก Suzuki นะครับ GSX-R 1000 K4 ครับเพื่อนๆ มีเพื่อนๆท่านไหนเคยใช้ตัวพันรุ่นนี้บ้างครับ โอ้โห สุดจริงๆ ซึ่งถูกดัดแปลงนะครับให้มีพ่วงข้างนะครับสำหรับบรรจุศพและสร้างรถคันนี้นะครับ โดยใช้งบประมาณกว่า 1.2 ล้านบาทเลยทีเดียวครับเพื่อนๆพี่ๆ โอ้ย ที่น่าทึ่งคือความสามารถของมันครับเพื่อนๆ K4 คันนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Suzuki ดิบแรงครับเพื่อนๆ จุดเด่นที่น่าประทับใจที่สุดคือนะครับการตกแต่งครับ ตัวรถถูกเพ้นลวดลายของสนามแข่ง Isle of Man TT ครับเพื่อนๆและมีการยกย่องนักบิดในตำนานอย่าง JoeyDunlop นะครับ ไมค์เฮลวูดนะครับเพื่อนๆและ BarrySheene ครับ ด้วยการเพ้นรูปไว้ที่โลงศพนะครับเป็นการให้เกียรตินะ แล้วก็แสดงความเคารพต่อจิตวิญญาณ แห่งการขับขี่อย่างแท้จริงครับ พี่ดาเลนนะครับกล่าวว่านี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจนะครับ แต่เป็นวิธีการบอกลาที่เต็มไปด้วยสีสัน และชีวิตชีวานะครับ สอดคล้องกับปรัชญาที่ว่า ช่วงสุดท้ายของชีวิต คุณควรใช้ชีวิตในแบบที่คุณรักที่สุดครับเพื่อนๆ และแนวคิดนี้กินใจมากๆเลยครับเพื่อนๆ อนาคตไว้เป็นแนวทางการทำธุรกิจได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตในคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ